นี่คือหลงลับแลนะครับทุกคนครับ ที่ทั่วโลกตามหา เดี๋ยวหนึ่งบดินทร์ชิมให้ทุกคนได้ดูนะ อืมอุ้ยมันเนียน มันนิ่ม มันหอม มันหวาน มันมัน ที่สำคัญ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันครีมมี่
ไม่เชื่อครับ
โอ้ยมันมันมันลื่นติดปาก
ผมไม่เชื่อ
อืม
ยินดีต้อนรับค่ะ
นะ
อืม
นิ่มนิ่มนิดนึงค่ะ
ไปเรียนตอบให้เองเลยครับ
ป้าเรียนบอกให้เองป้าเรียนยื่นให้เองอ่ะเดี๋ยวนะผมกลิ่นเกสรดอกไม้มันฟุ้งขึ้นมาในในจมูกอะไรเงี้ย อืม
เดี๋ยวนะเจ้านายรอกำเด้อ
แอบแอบดูดนิ้วด้วย อืมอืม
ปกติหัวหน้าบ่ใครกิน
ใช่ไม่กิน
อันอย่างหัวหน้าจะรักษาสุขภาพ
ครับ
อันนี้เขาก็รออยู่
แต่ว่ามันอดใจบ่ได้
ขอบคุณครับ ใช่มันอดใจไม่ได้ แล้วเป็นเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย ไม่ได้มีเม็ดอ่ะ มันมีแต่เนื้อล้วนๆเลยอ่ะถ้าเม็ดเขาเล็กมากเลยอะอืม
เม็ดลีบ เม็ดจะลีบเล็ก เนื้อจะ creamy creamy
เดี๋ยว ทุกคนวันนี้หนึ่งบดินทร์พาทุกคนมาทานทุเรียนของป้าเรียนนะครับ ซึ่งเราก็อุดหนุนไปแล้วล่ะบางส่วนแต่คุณป้าก็บอกว่าอยากให้เราประทับใจมากกว่านั้น ให้ทีมงานแกะเลยครับ
ก่อนมาถึงที่แล้วเนาะ
โอ้โห
สด
FC ที่อยู่ที่ลาว เวียดนาม กัมพูชา
และประเทศไทย
สิงคโปร์และประเทศไทย ใครอยากจะทานทุเรียนแล้วอร่อยอร่อยเหมือนหนึ่งบดินทร์นะครับ
ๆพาไปดูของหน่อย
มานั่ง มานั่งมานั่งค่ะ
มาเลย เดี๋ยวมายืนอยู่ข้างๆนี่มาดูใกล้ๆเลย
มาเดี๋ยวเขาจะใส่กระด้ง
เออ ชอบที่มันเป็นที่เมื่อกี้เนี่ย นี่เขามีวิธีการแบบน่ารักมากเลย จะกินหลงลับแลที่ไหนดี ต้องมาที่สวนป้าเรียนนะครับ นอกจากทุเรียนอร่อย นอกจากบริการที่ดีนะป้าเรียนน่ารักมากๆป้าเรียนอยู่กับเราตลอดอยู่กับลูกค้าตลอด ใครที่ทานแล้วรู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์หรือเป็นทุเรียนที่มันอ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ป้าเรียนบอกได้เลยป้าเรียนจะสนับสนุนให้เราได้ทานอร่อยอร่อยจริง ๆ แต่มันเอาเข้าจริงๆนะตั้งแต่ที่ดูมาไม่มีลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์เลยครับ ดูลูกสิ อย่างที่บอกนะครับ อันไหนครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
เครื่องก็ตอนหนึ่งประเด็นฉิมเนี่ย
หนึ่งบดินไม่ให้มือกล้องชิมเลย
หนึ่งวันนี้ หนึ่งวันนี้ชิมเองแล้วไม่ให้มือกล้องแบบน้ำลายไหลไปก่อน นี่ครับ ทุกคน
อือหือ
อืมอุ้ยมันเนียน มันนิ่ม มันหอม มันหวาน มันมัน ที่สำคัญ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันครีมมี่
ไม่เชื่อครับ
โอ้ยมันมันมันลื่นติดปาก
ผมไม่เชื่อ
อืม อุ้ย
หลงนี่ถ้ายิ่งนิ่มยิ่งหวานค่ะแต่บางคนเขาก็ชอบแบบ
ครับ
จะกดยุบนิดนึงนะคะ แต่อันนี้ป้าเรียนไม่รู้ว่าคณะน้องคุณบดินทร์ชอบแบบไหน
อุ้ย
ป้าก็แกะตาม
ครับ อืม
สุด
ตาม
ทำไมถึงรู้ว่า
ยอดครับ
สไตล์ของป้า
ทำไมคุณป้ารู้ว่ามันมันอร่อย อันนี้เขาเรียกอะไรอะครับ
หลงลับแลนะคะ
แล้วมันเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในหรือจังหวะมัน
ถ้าถ้าหลงนี่จะไม่มีกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ไม่
จะกดยุบนิดนึงค่ะ
กดเขาจะกดยุบนิดนึงนะ หรือถ้ามามาพูดแล้วคนที่ชอบทานแบบนิ่มๆครีมครีมๆเหมือนผมหวานๆเหมือนผมเนี่ยต้องบอกคุณป้าว่า
เอาออกคนนิ่มชอบสุกๆหน่อย
ชอบสุกสุก
ชอบสุกๆครับ
ก็ชอบฉ่ำนิดหน่อย
ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่เดินทางมาที่สวนป้าเรียนนะ
ของแท้ของแท้
มามาหาป้าเรียน แล้วบอกป้าเรียนว่าเอาแบบที่หนึ่งบดินทร์กินเนี่ย ก็คือเอ่อนุ่มนิดๆนะกดยุบๆนิดๆเนี่ย
ค่ะ
กดยุบนิดนึง
นะพี่เปิ้ลนะ
ค่ะ
มัน อืมเฮ้ยกลิ่นเกสรดอกไม้มันฟุ้งขึ้นมาใน
น่อง น่อง เอาลงเถอะ
ในจมูกอะไรเงี้ย
ลงนู่นน่อง เดี๋ยวนะเจ้านายรอกำเด้อ
อืม แอบแอบดูดนิ้วด้วย
เราสั่งไว้สิบลูกจะพอไหม
ผมว่า
เดี๋ยวไม่พอก็ว่ากันใหม่เนาะ
แต่ไม่เป็นไร แต่ที่นี่มันมีเยอะใช่ไหมคุณ
จะ
แต่มัน
คุณป้า
สมมุติว่าสิบลูกทานไม่หมดก็ชั่งคืนได้แกะ
มัน
อืม
ไปชั่งไปเนาะ
ที่สำคัญนะทุกคนมันมันเหมือนไม่มีเม็ดเลยอ่ะ เราเราทานไปแบบแทบจะไม่มีเม็ดเลย
อันนี้มันแบบนิ่มนิ่มนิดนึงค่ะ
อืม ไปเรียนตอบให้เองเลยครับ
ป้าเรียนบอกให้เองป้าเรียนยื่นให้เองอ่ะเดี๋ยวนะผม จริงจังขนาดไหนครับหนึ่งบดินทร์ถอดแว่นตาไหมอุ้ย
จะได้ของ
โอ้จะได้ของ ดูดิ อืม คือเรา
เสียดายหลินไม่สุกถ้าหลินสุกป้าก็จะแกะให้ชิมนะคะ แต่มัน
โอ้โห
อืม
ไม่สุก
อืม
มันเพิ่งตัดมาใหม่
เอาไว้เอาไว้โอกาสหน้า
ไว้โอกาสหน้าเนาะ
เนี่ยครับ คือถึงแม้ยังไม่ได้ทานก็ตาม
หัวหน้า เข้า
ไม่เป็นไร
หัวหน้าเข้า
ถึงแม้ยังไม่ได้ทานก็ตาม แต่ดูความน่ารักของคุณป้าเรียนกับทีม
หัวหน้าเอาอีกหัวหน้า
เดี๋ยวเขารู้ว่าผมกินทุเรียนแล้วเกาขึ้น
งานครับ
ไม่ขึ้น ป้าเป็นรูมาตอยด์กินทุกวันเลย
อืม
ทุเรียนดีต่อสุขภาพ
น่าสุดอ่ะ
มาแกะแล้วว่า
อืม
อ่ะ
อืม
แอปเปิ้ลช่วยกัน
มันแทบไม่มีเม็ดเลย
เพื่อน
หนูหนูพอแล้วค่ะป้า
เพื่อนเอา
ไม่ไม่ไม่หัวหน้าตุ้นกินหน่อย
งั้นเอาอันหนึ่งนี่แหละ
เมื่อเช้าพี่กินมาแล้ว
รออยู่แล้วกินยังไงก็รอ
ขอบคุณครับเอาอืมอืม
อ่าสวัสดีนะคะ อันนี้ป้าเรียนนะคะ จากสวนป้าเรียนค่ะ ถ้าคุณลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมชมสวนป้าเรียนได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
นะ
ใครมาก็ป้าเรียนก็จะแกะทุเรียนช่างตามหน้าตาช่างแล้วก็เสิร์ฟตามสวนนะคะ ถ้าสมมุติว่าอ่าลูกไหนไม่ถูกใจลูกค้าก็ถือกระจาดมาบอกได้ป้าเรียนเปลี่ยนให้ค่ะ
นั่งอยู่กับลูกค้าตรงนี้แหละ
ค่ะ จ้าอยู่ตรงนี้เลย
ยินดีต้อนรับลูกค้าอยู่ตรงนี้แหละโอ้น่ารักมาก
ค่ะ บางครั้งก็เดินไปในสวนไม่ทั่วถึงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ
อืมครับ
พบปอก
ผมเอาฮะ
หัวพบปอก
ป้าเรียนดีใจนะที่หัวหน้ากับอันหนึ่งมาทานเนี่ย
เอาไปหมดเลยอืม
ครับ เป็นเป็นบุญของผมครับได้ไหม
อาเปิ้ลกลัวอ้วน
มันขึ้นมาสามสิบโลแล้วยังมากเลยป้า
สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดอย่างหนึ่งของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือความน่ารักสดใส ความมีน้ำใจนะครับ ของพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็ตาม แต่วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนทุเรียน สวนทานทุเรียน หรือจะเรียกว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งของเราทุกคนที่เดินทางมาที่นี่
ขายทุเรียนใต้ถุนบ้านค่ะ
นะ เออ
เดียวใต้ถุนบ้าน
มันคือครับมันคือบรรยากาศที่เหมือนเรากลับมาบ้านแล้วเจอญาติผู้ใหญ่ ที่มีป้าเรียน เป็นเหมือนคุณแม่ เป็นเหมือนคุณป้า เป็นเหมือนพี่สาว เป็นเหมือนคนกันเองอ่ะ เขารู้สึกว่า
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
คือเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้ามา ก็คือลูกหลานของเขา เขาอยากให้ลูกหลานของเขาเนี่ยได้ทานอะไรอร่อยๆแล้วก็ดีที่สุด โอ้โหทุกคนครับ หาผู้ให้บริการที่ดีที่ที่รู้สึกแบบเนี้ยยากมากในยุคปัจจุบันถูกไหมผมเลยอยากให้ทุกคนมาชิมมาชมแล้วก็มาเที่ยว
ค่ะ
ดื่มด่ำความเป็นธรรมชาติดื่มด่ำความอร่อยของทุเรียนที่นี่หลายหลายสายพันธุ์เลย
คุณลูก ค่ะ คุณลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเที่ยวสวนทุเรียนบ้านป้าเรียนนะคะ
อืม เออครับ
ค่ะ
นะ แล้ววันเนี้ยหนึ่งบดินทร์ก็จัดเลยครับ ทั้งหลงลับแลและหลินลับแล แล้วก็คุณป้าให้ทานเต็มที่เลย โอ้โห วันเนี้ยจุใจจริง ๆ ครับ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ทุกคนครับ ทุกคนจะมีความสุขในแบบที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาอย่ารอนานเลยครับ รีบมาครับสวนป้าเรียน หลงลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ แล้วพบกันครับ
กลับมากระวนกระวายหงุดหงิดในใจไม่เคยเป็น หลับตา ก็เห็นหน้าเธอทุกที นอนก็นอนคนเดียว โดดเดี่ยวเดียวได้มานานหลายปี วันนี้เหงาเพราะคิดถึงใคร。